อันนี้เรา
มึงกี่ซอย
ปฏิบัติการช่วยสัตว์นะครับ สัตว์ติดกรงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจริง อืม
ติดลวดติดลวด
เบิ่งมาดิ
นอนลงนอนลง
โอ้มันหูจะคว่ำอยู่
อืม
มันมันจะโดนนะวะมาปาดอีกจริง
จะความอยู่
ปาไปก่อน้
โอ ย
โอ้
เป็นผู้รักษาประตูเนี่ย
อย่ากัดเลย
ครับ
เฮ้ย
เออ
บ่ละบ่ละ
เดี๋ยว
ปา
เดี๋ยวเดี๋ยวยืดดีๆ
หันหน้านี่ไหมล่ะ มันซื้ออย่างไร
ติดตามดูยัง
ตามไหมปิดตามไหม เฮ้ย เดี๋ยว
ฟัง
เฮ้ย
เอาปาด
โอ้เดี๋ยวปาดคอคนนี้
ไปจับมันหัวมันไว้
เออ ปาดคอมันนี่นี่นี่ อย่าห้องอย่าห้อง อย่าห้องไม่ละ
ในการช่วยสุนัขนะครับ ติดตาข่าย ฟุตบอลนะครับ
ออกละออกละออกละ
ไปไปไปลุก
ไปไปออกแล้ว
ลุก
ได้ไหมรู้สึกอย่างไร
ลุกไหม
เซ่เซ่ ดีบอกเกีย ไปไปเซ่เซ่
ม้วนขามัน
ไป
ลุกไหม
เมื่อยแล้วนี่
มันเมื่อยแล้ว
สีดินอยู่สันเนาะครับนี่คิดว่า
อืมโอ้ยดินเป็นคิวไปลุก
เซ่เซ่
ลุก
ของขามัน
ไปลุกวันนี้
เสียงวะ
ตาจะมาขึ้นนี่บ่
จังหวะถึงเมื่อยลุกบ่ขึ้นเลยบ้างเนี่ย
ไงเนี่ย นั่น
โอ้ยจอย
เออไปลุกวันนี้ลุกลุก
ออกละออกละ ไปไปลุกลุกไปไปแล้วไป ก้าวขาขวาขึ้น
เมื่อยครับ
นั่น
มันได้ดอกตัวนี้มันได้ดอกเดี๋ยว ก้าวข้ามก้าวข้าม
ไป เมื่อยแล้วนี่ ไป ขามันอยู่ ไปออก ไป
เนี่ยตูดตูดตูด
โน้จนว่ามีแห้งหมอกันเลยเนาะ
โอ้ยจนเมื่อยเลย
เป็นเมื่อย
ไปลุก
นี่ก้าวได้ละเอาได้ละ
ไป ไป ไป
โอ้จนสั่นเนาะ
โอ้ยหิวน้ำฮะ
หิวน้ำพร้อมเลย
สงสัยว่าครับคิดว่า
น้ำใช่ปะ
สงสัยติดตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ
มาลุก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 
มีมีกอกน้ำไป
กอกน้ำอยู่พุ่น ไปไปลุกลุกยางแล้ว ซื้ออย่างไร มาพอดี
เป็นยังไงก็เลยมาติดอีก
เจ้าหัว
เลี่ยนไปหยังมันตื่นบ่ผมว่า
ตัวเธอกับตัวแม่ตัวแม่ใช่ไหม
ตัวเมียครับ
ซื้ออย่าง น้ำจวน มีอยู่เก๋
ปฏิบัติการช่วยสุนัขติดตาข่ายนะครับ สงสัยจะติดตั้งแต่เมื่อคืน ดูจากสภาพร่างกายแล้ว
เอาลุดละลุดละ
น่าจะหิวน้ำมากเลยนะครับ
ลุดละลุดละ
โอ้ลุกบ่ไหวเลยครับ
ลุดลุดละ
สงสัยติดแต่เมื่อคืนนะมั้ง
ย่านอยู่ มามามานี่มานี่ ลุดละลุดแล้วโอ้ยออกละออกละ เอายกขาขึ้นยกยกเออ เอาลุดละ โอ้เจ๊มันลุกตี ได้อยู่
หน่อยเมื่อคืน ดูจากสภาพแล้วน่าจะเหนื่อยมากเลยครับน้องหมาของเรา โอ้ย
ยิงเข้าไปแล้วครับเออเตะไปบ่ดิ นี่นี่เตะไปบ่
นี่เมื่อยเหนียวเมื่อยตาเลยไปเรื่อย
สีดินว่าสันจนหมุน
จุดหมุนเหรอน้ำน้ำน้ำ น้ำน้ำเร็ว มันจวน
ความยังขึ้นเยอะกว่านั้นหรอก
อืมมันขึ้นจุดห้อยโอ้ยยันมือคืนนี่อยู่จุดเมื่อยเนาะ นี่เห็นน้ำละกินกินเออ
ใส่แต่เมื่อคืนนี้ครับอ๋อ สิหิวแห้งเมื่อยแห้งเนาะ
บอกบอกขามมึงเลยติตายข้านี่
อืมเกือบ กี่ผมไม่เห็นเนาะ เอามงบอลมงบอลปุ๊บเอ้ย เอากินต่อกินต่อ ไม่กลัวมันไม่ได้กินเลยบางที เอากินกินกินไป
ไปไปครับ
ไปห้องน้ำไป
ไปมันเก็บปากขามห้อง
เอากิน
มันจีบอยู่เจ้า
เอากินกินน้ำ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  น้ำน้ำเย่เย่เย่
โอ้จนหมอลุกบ่ไหว
ลูกบ่ไหว อืมต้องตูนให้ตัวนี้ เอากินกินเอา กินให้หมดอย่าให้มดได้กิน
ดูจากอาการแล้วน่าจะติดแต่เมื่อคืนนี้เลยครับ <coughs> เรี่ยวแรงไม่มี ขาอ่อนแห้งหิวน้ำจัด เอาไป สุกตีมือ